สถานการณ์ที่ว่ากองหน้าเวลาดึงลงมาในพื้นที่ที่มันต่ำมันก็จะเปิดพื้นที่ด้านหน้าไว้เป็นด้านหน้าเราแต่เป็นหลังของกองหลังที่เรียกว่าหลังลายก็คือหลังลายกองหลังมันก็มีช่องให้กองหน้าที่จะทะลุไปอยู่มันจะมีช่องระหว่างแบ็กซ้ายกับเซนเตอร์ตัวซ้ายก็จะมีช่องอยู่มันมีช่องระหว่างคู่เซนเตอร์ก็เป็นช่องข้างในเพื่อนมันให้บอลไม่ได้ถูกไหมมันก็อยู่ที่ตันที่เดิมมันมีช่องเนี่ยหนูวิ่งเข้าไปเลยได้ไม่ได้มันก็ดึงกองหลังไปถ้าหนูลงไปกองหลังมันตามไปทุกพื้นที่ตรงนี้เปิดใช่ป่ะเปิดไหนให้ฟิวเจอร์ที่มีมาตรงถูกไหมเนี่ยบอล บอลทัชปึ้ง เช็คปุ๊บยิงตรงนี้แต่เนี้ยมันมีช่องเปิดเพียบเลย ตรงนี้ก็ได้ช่องนี้ก็ได้ได้หมดเลยเนี่ยตอนเล่นมันต้องรู้กับเพื่อนทุกสถานการณ์ต้องเกิดจากการฝึกซ้อมไหมครับถ้าซ้อมจนชินมันก็จะรู้อัตโนมัติเลยว่าสถานการณ์นี้เพื่อนจะเล่นยังไงโค้ชเป็นมิดฟิลด์ใช่ป่ะโค้ชก็รู้ว่าหนูจะต้องไปทางไหนหนูจะรู้ว่าเพื่อนต้องส่งไปทางไหน เฮ้ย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  เฮ้เยี่ยม อ่ะเฮ้ใช่ เยี่ยมเยี่ยม สถานการณ์นี้นะที่ตั้งใจครับลูกสองเนี่ย ลงแก้เองเลย อ่ะโค้ชจะไม่บอกว่าจะให้บอลยังไง เฮ้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้เยี่ยม เยี่ยม เฮ้ เฮ้ เยี่ยมไป เฮ้ เฮ้ เฮ้เยี่ยม ถ้าหนูอยู่ตรงเนี้ย มันสามารถไปตรงนี้ก็ได้ ทางนี้ทางนี้ก็ได้แต่ถ้าอยู่ตรงเนี้ย ควรไปทางไหน อ่าใช่ทางนี้ง่ายกว่าก็ ซ้ายก็ได้หรือจะไปทะลุไปที่ขวาก็ได้ เอ๊ะ อ่ะใช่ ฮึบเยี่ยม เอ๊ะอ่าดีมาก ออฟไซด์โค้ชไม่ให้นะ เยี่ยม ฮึบ เอ๊ะ ถ้าหนูจะยิงหลังเท้าใช่ป่ะกลางบอลไว้กลางหลังเท้าไว้อย่าให้มันติ้นขวาซ้าย ไป ฮึบ โอเคขอใหม่ได้ไหมครับเอาใหม่เอาใหม่ หนูลองดูว่าทำไมโค้ชถึงให้เอาใหม่อ่ะโอเคไป ใช่ใช่ เฮ้ย อ่าเอาใหม่โค้ชไม่ให้ผ่าน หนูแตะบอลโดนแย่งแล้วนะแต่ว่าบอลมันห่างเท้าเกินไป เอ๊ เช็คไลน์เช็คไลน์เช็คไลน์ใช่เช็คไลน์ เออโอเคเยี่ยมให้พลาดลูกเดียว ต้องได้สิบสี่แค่หนูยืนตรงนี้เหมือนเดิม แค่ลายนี้ครับ ลายนี้กับลายนี้แต่โค้ชให้บอลตรงนี้ก่อน หนูเบิ้ลปุ๊บแล้วหนูขึ้นไปเลยทะลุไปเลยโค้ชให้เองแล้วก็ยิงกลับมาไปเบิ้ลกับพี่โตแล้วก็วิ่งไปปึ๊บ หนึ่งไปลูกนู้นเลย โอเคเอาบอลให้โอเคเบิ้ล โอเคปึ๊บ เยี่ยม เยี่ยมดูลายด้วยนะแค่มากลับมากลับมาเส้นละสี่ใบปึ้ง ปึ๊บปึ๊บใช่ อ้าวลูกที่หนึ่งเฮ้ยไปไหนเยี่ยม อ่าโอเค ตั้งใจ พลาดลูกละห้าเฮ้ยไหวป่ะ ฮึบ เฮ้ ฮึบเยี่ยม โอเค อ่า หยุดก่อน พอบอลไหลไปใช่ป่ะระหว่างหนูกับประตูมันเข้ามาถ้าหนูก้มหน้า หนูไม่เห็นนะว่าประตูอยู่ไหน ฉะนั้นก่อนจะถึงบอลตั้งใจ เหลือบไปดูนิดนึงจะยิงตรงไหน ฮึบ ใช่ เยี่ยม โอเคเยี่ยมฮึบ โอเค อ่าแค่นั้นเอง เยี่ยมโอเคต่อเลยครับต่อเลยต่อเลย ฮึบฮึบ อ่าฮะ โอเคเยี่ยมอ่าฮะไอ้เมื่อกี้ได้ยินกองเชียร์พูดอะไรไม่รู้ เฮ้ย เอ๊ะ อ้าวโดนได้ ไปลูกที่จับก่อนด้วยลูกที่หนูจับแล้วมันต้องชัวร์ที่สุดแล้ว เอ๊ะ เยี่ยม เอ๊ะฮึบ ใช่เยี่ยม เอ๊ะปึ๊บเนี่ยเข้าหัวทำไงเออปึ๊บปึ๊บ เออเยี่ยมสองลูก เอ๊ะ เยี่ยมพี่โต้งเยี่ยม เฮียเฮ้ย ลูกสุดท้ายลูกสุดท้าย ลูกสุดท้าย ฮึบฮึบ อ่า โอเคเยี่ยมอ่ะห้าเลยห้าเลยอ่า